สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มาพ้อกับผมผู้เก่าผู้เดิมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ เต้สิพาพี่พาน้องมากิน สุดใหญ่เลยครับ จัดแบบเต็มๆเลยครับ เล็บมือเธอ อันนี้เป็นเล็บมือเธอนะครับบ่แม่นเล็บมือนาง นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆกับหมึกกรอบ หมึกกระดูกด้วยครับ มีผักหลายอย่าง มื้อนี้จัดพิเศษแหน่จักหน่อยครับ มาลุยกันครับ เฮ้ยอ้ายแต่งพระเขาพระนามมากินนำผมนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ลุยได้ครับ หิวข้าวแล้ว บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาครับ กินในดอกเอาครับ สดโกรกโกรกเลยครับ หืม หอมครับ ใส่ซอส คำใหญ่ๆเลยครับ อืม สะใจ หมึกกรอบ อืม แซ่บอีหลี เฮ็ดเองแซ่บเอง
Wow.
อืมเนี่ย อืม ใหญ่ๆเลย อืม หมึกกรอบที่จริงๆมันหลายกว่านี้เด้ครับ แต่ผมเห็น เล็บมือเธอมันหลายกว่า เลยเอาประมาณ ห้าหกชิ้น งั้นกินบ่หมด แสบฮ้อนแล้วครับ อืม เผ็ดเผ็ด ทำยังไง ขาใจเหลือ นี่ไงครับ เริ่มอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝาก เอฟ ซี ของเตสุผู้สุคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ